รถใหม่ครับพี่ 4 ประตูเกียร์ออโต้ใช้เงินออกรถ 50,000 งวดผ่อน 12,000 ได้อะไรบ้างคุ้มไม่คุ้ม เดี๋ยวผมพาไปดูครับมานี่คือ Ford Ranger XLT ครับ โอ้ชุดแต่งบอกได้เลยว่าแต่งแบบออฟโรดรอบคันนะครับผมเริ่มจากนี่เลยครับ กระจังหน้านะครับผมนะเป็นเหล็กแบบลากจูงนะครับผมนะโลโก้ Outlander กระจังหน้าเปลี่ยนเป็น FORD ให้จมูกใส่มาให้ครับ เป็นลายแรดนะพี่นะอึดถึกทนแน่นอนครับ หมุนมารอบคันครับนะนี่ครับ ซุ้มล้อ ยางแบบออฟโรดครับผมบันไดข้างเป็นแบบเหล็กพี่นะเลื่อนขึ้นมาอีกครับนะครอบมือจับนะครับผมนะเป็นสีดำด้าน คิ้วกันศาสตร์คานหลังคาหมุนมาให้รอบก่อนครับน้องกิฟดูสติกเกอร์รอบคันพี่นะโคตรดุนะครับผมนะ Raptor แต่บอกไปก่อนนะ อันนี้เป็นน้อง Raptor นะพี่นะ <laughs> เป็น XLT ครับนี่นะครับนะโลโก้ XLT กันชนท้าย เหล็กใส่มาให้ครอบท้ายก็ใส่มาให้นะพี่นะกระบะ liner มีแล้วนะครับผมนะ โอบาหลังแบบเหล็กพี่นะใส่มา โคตรสุดคันนี้นะหมุนรอบคันบอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มมากและไปดูภายในครับ ดูที่ห้องผู้โดยสารก่อนนะครับผมนะเบาะพลาสติก ยังไม่ได้แกะครับผมนะ การันตีได้เลยว่านี่คือรถใหม่นะพี่นะใหม่ๆเลยครับผมนะอ่ะดูด้านหน้านิดนึงครับ ปั๊บ มาเลยพี่ เบาะหนังสีดำเกียร์ออโต้นะครับพี่นะหัวเกียร์ยังไม่ได้แกะเลยครับผมนะอ่ะเปิดดูเท่าไหร่ครับมือกล้องผมนะนี่เลยพี่นะใหม่ๆครับแล้วดูคอนโซลครับนะอ่ะ คอนโซลสีดำเป็นหนัง สวยมากๆแล้วดูพวงมาลัยพี่นะพวงมาลัย multifunction ครบนะครับผมนะ option ต่างๆอ่ะประมาณนี้ครับน้องกิฟ สำหรับใครที่ชอบรถแต่งๆแบบนี้ก็รีบมาจัดไปครับกับ Ford Ranger XLT เกียร์ออโต้ราคาออกห้างพี่ 900,000 กว่า วันนี้ผมมาจัดโปรราคาเหลือเพียง 849,000 บาทครับ ดาวเท่าไหร่พี่ดาว 50,000 จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 799,000 บาทครับ งวดผ่อนแค่ 12,000 บาทครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 094 916 4764 ครับ เลือกรถสวยราคาถูกใจ เลือกผมทศกรุงไทยออโต้ลีสวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ